นี่เราจะมาผัดน้ำพริกอ่องกับเพื่อนๆใส่น้ำมันนะใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ เราก็จะใส่ อันนี้มาใส่หมู ใส่หมูใส่หมูก่อนเพื่อนๆน้ำพริกอ่องเราไม่อยากกินน้ำพริกอ่องเราจะมาผัดน้ำพริกอ่องนะทุกคนนะ ผัดหมูผัดหมูก่อน ผัดหมู ผัดหมูเสร็จแล้วนะเราก็จะมาใส่ <coughs> ใส่พริก พริก หอมกระเทียมพริก มะเขือเทศที่เราโขลกใส่กันนะ โขลกใส่กันแล้ว เราก็จะมาผัดใส่กับหมูจะทุกคนใส่ น้ำตาลใส่ผงนัวลงไปแล้วใส่เกลือลงไปแล้วนะคะทุกคนผัด มะเขือเทศนะ มะเขือเทศกะปิทุกคนใส่กะปิด้วยน้ำพริกอ่องนะทุกคนนะ อยากกินน้ำพริกอ่องวันนี้น้ำพริก เหนือนะทุกคนมาผัด ผัดให้มะเขือเทศเละๆเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำหน่อยนึงนะใส่น้ำสต๊อกหน่อยนึงไม่ให้กระทะแห้ง ผัดเรื่อยๆให้กับให้มะเขือเทศมัน เละๆเลยนะเราโขลกแล้วแต่มันไม่ค่อยละเอียดนะโขลกหน่อยนึง ผัด ผัดไปจะทุกคนผัดไป ผัดไปเรื่อยๆ หอมกะปิมาใส่กะปิ มีกะปิน้ำตาลผงนัวเกลือนิดนึง โขลกตำใส่พริกใส่กระเทียมหัวหอมค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกอ่องแล้วเราจะมาผัดน้ำพริกอ่องวันนี้อยากกินน้ำพริกอ่องกินกับผักเยอะๆเลย วันนี้เตรียมผักไว้เยอะเราจะกิน กินกับข้าวเหนียว แล้วเราจะใส่มะเขือเทศลงไปอีกใส่มะเขือเทศเยอะๆชอบกินมะเขือเทศ หอมจะหอมหอมแล้วหอมแล้วผัดให้มะเขือเทศมันเละๆเลย ผัดใส่กับหมูนะคะโทนหมูน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องน้ำพริกทางเหนือ นี่ผัดลงไปเรื่อยๆนะคะโทนผัดไปให้ มะเขือเทศมัน นิ่มๆ อ๋อนิ่มๆนะแต่เราก็จะตรงไม่นิ่มเราก็จะกิน เพราะว่าชอบกินอยู่แล้วนะมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศผัดไปทุกคน นี่ น้ำพริกอ่องผัดน้ำพริกอ่องจ้าน้ำพริกทางเหนือก็ทำไม่ยากนะทุกคน หอมกระเทียม หอมกระเทียมพริก กะปิ น้ำตาลผงนัวใส่ลงไป ก็ทำไม่ยากนะอยากกินวันนี้อยากกินก็ทำกินจ้ะทุกคน อยากกินก็ทำกินขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปตอนกิน ขอบคุณที่รับชมจ้าเพื่อนๆนี่ น้ำพริกอ่องของเรา